สวัสดีครับ ผม Sarot Thodsaporn ครับ ก่อนอื่นก็สวัสดี FC ทุกๆท่านและผู้ติดตามนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ ก็ตื่นขึ้นมาก็มาเตรียมทำคลิปเรื่องรถเกี่ยวนะครับ DC 60นะครับ มีอยู่ 4 คันนะครับ ก็ชำแหละอะไรหมดทุกคันนะครับของผม นี่ครับเดี๋ยวบอกพิกัดก่อนเลยอันดับแรก ร้านผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ หรือเรียกกันว่าสามแยกกุดม่วงนะครับ ครับผมก็สวัสดี FC และผู้ติดตามทุกๆท่าน เรื่องรถไถเล็กเก่าญี่ปุ่นเก่าบ้านคูโบต้าบ้านเรานะครับ และอะไหล่ถอดทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ก็ช่วงเช้าวันนี้ครับเป็นคลิปของรถเกี่ยว DC 6068 นะครับ เป็นกระสอบนะครับเผื่อท่านใดนะครับที่สนใจครับ ราคาชิ้นส่วนมีตั้งแต่หลักร้อยยันถึงหลักพันหลักหมื่นนะครับ หรือจะยกคันก็ได้ครับ แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยครบแล้วครับ นี่ครับ ก็ที่จริงๆแล้วผมก็ระเบิดรถไถทุกวันนะครับ คลิปนี้ตอนเช้าๆมานั่งจิบกาแฟนะครับ นี่ครับลูกน้องซื้อมาให้นะครับ แล้วก็เราจะนั่งดูสวนด้วยนะครับ นี่ครับจะซูมเลยครับนี่ครับในโกดังนู้นครับโกดัง1โกดัง2โกดัง3นะครับ ก็เป็นรถที่เข้ามาจากญี่ปุ่นและประเทศไทยรับซื้อด้วยนะครับ ที่เทิร์นแลกเปลี่ยนรถไถทุกรุ่นทุกยี่ห้อด้วยนะครับ นี่ครับเผื่อท่านใดที่สนใจเรื่องอะไหล่รถเกี่ยวนะครับ 095-424-9698 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID ไลน์ด้วยนะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับเผื่อท่านใดที่ดูคลิปทาง Facebook YouTube Sarot Thodsaporn TikTok Sarot Thodsaporn ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้กับคุณลูกค้าท่านต่อๆไป อยากได้อะไหล่รถเกี่ยวรถไถ ทั้งเก่าญี่ปุ่นเก่าไทยนะครับ ผมระเบิดทุกรุ่นนะครับ ถ้าราคาได้ครับ ฝากติดตามผลงานผมด้วยนะครับ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปรถเกี่ยวกันนะครับ อะไรใหม่รถเกี่ยวผมก็มีนะครับ ของแฟนผมก็ 0848821716 นะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ